ราคาพิเศษมาอีกแล้วนะครับ น้องเขาปีใหม่ด้วยนะ 2020 นะครับ สีดำกับค่าตัวเพียง 599,000 บาทนะครับ ที่สำคัญแต่งครบแบบนี้นะครับ ชุดแต่ง Type R แบบเต็มระบบนะครับ ล้อแม็กเบิกใหม่ ยางใหม่ ภายในเบาะหนัง Defi มาครบเลยนะครับ ถ้าเผื่อว่าใครชอบซีวิครุ่นนี้อยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับราคาจับต้องได้นะครับ แถมยังได้ปีค่อนข้างใหม่เลยนะครับน้องเขาเนี่ย 2020 แท้ๆนะครับ มาพร้อมรหัสรุ่นคือ 1.8e นะครับ ที่เป็นโฉม minor change เรียบร้อยนะครับ change แล้วต่างๆอย่างไรนะครับ ถ้าเผื่อยังไม่ change เนี่ยตัว E นะครับ ตัวจอเขาจะไม่มีกล้องมาให้นะครับอ่ะชุดแต่งนะครับผมทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับนี่กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นสไตล์ Type R นะครับ ถัดมากันชนรอบคันนะครับก็เป็น Type R เช่นกันนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์จากโรงงานพร้อมตัวไฟ daytime เห็นไหมขาวป่ะบอกเลยว่าใสๆอีกแล้วนะครับ แก้มส้มก็มีการอัปเกรดมาให้ใหม่นะครับล้อแม็กก็คันนี้ลองลงล้อทองอีกคันนะครับ ก็เป็นตัวลายก้านวายขอบ 18 นิ้วเนาะ พร้อมยาง soft 009 นะครับ ดอกสวยดอกนิ่มนะ แต่ถ้าเผื่อว่าไม่ชอบสีทองนะครับ มีหลายสีนะครับ จะเป็นสีดำก็ได้นะครับ จะเป็นสีเทาก็ได้ หรือจะเป็นลายดอกไม้ของ Emotion R ก็ยังได้นะครับ แล้วแต่เลือกเลยผมให้ได้หมดแล้วนะครับ ลายไหนก็ได้ อ่ะ ถัดมาดีกว่าครับ fitment ตัวรถจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ หล่นลงมาเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความขับขี่ดีขึ้นแล้วก็ตัวรถสวยงามมากขึ้นแบบนี้เนาะ กระจกมองข้างได้ไฟเลี้ยวมาเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างสเกิร์ต Type R ขนาดใหญ่นะครับ ด้านท้ายขาดอย่างหนึ่งคือสปอยเลอร์หลังนะครับยังไม่มาสั่งไปแล้วนะครับ อีกประมาณวัน2วันก็จะมาติดตั้งให้เพิ่มเติมครบชุดเหมือนเดิมเนาะไฟท้ายนะครับก็มีการรมดำที่ตรงนี้มาให้นะครับ เพิ่มความดุดันเข้าไปนะครับ ด้านล่างโอ้โหบอกเลยว่าเต็มระบบอีกแล้วนะครับกันชนท้ายขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมปลายท่อทรง F1 3 ท่อแบบนี้นะครับเซ็นเซอร์ก็มีมาให้กล้องก็มีมาให้เฮ้ยทะเบียนสวยด้วย 646 นะครับเจ้าของเก่าก็ล็อกมาและให้ไปด้วยนะครับ โลโก้ H แดงโลโก้ RS มาแบบครบชุดนะครับมาชมภายในดีกว่านะครับ ก็เดิมๆเนี่ยตัว E จะเป็นเบาะผ้าใช่ไหมครับ แต่ว่าเราไม่ชอบนะครับ ก็มีการอัปเกรดเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแบบทั้งคันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเนาะพร้อมลายตารางคาร์บอน Kevlar ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เพิ่มความสวยงามเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะครับ เหมือนหน้ารถใหม่เลยภายในอ่ะเพราะว่าเบาะใหม่ผ้ายงผ้ายางใหม่ภายในกิ๊บๆแบบนี้นะครับเห็นไหมอย่างที่บอกไปว่า change แล้วนะครับจอนี้จะสามารถนะครับมีกล้องมาด้วยพร้อมเส้นกะระยะนะครับ ถ้ายังไม่ change ไม่มีให้นะครับ ถัดมานะครับ Defi 6 ตัวหล่อๆนะครับแบบนี้ เข็มกวาดเท่ๆนะ และใช้งานได้จริงทุกตัวนะครับ แถมยังต่อแบบ OBD ด้วยนะครับ คือเสียบปลั๊กนะครับ plug and play เลย ไม่มีการตัดต่อสายไฟทำให้เกิดอันตรายกับตัวรถด้วยนะครับอ่ะเลขไมล์น้องดีกว่านะครับ คันนี้ผ่านการใช้งานอยู่ที่ 140,000 กิโลนะครับ แท้ๆนะ 140,400 กิโลนะครับ ก็เหมือนเดิมเป็นไมล์แท้ไม่มีการกลับไม่มีการกอนะครับ การันตีแน่นอนนะครับอ่ะขออนุญาตพาชมเครื่องยนต์กันดีกว่าเป็นอย่างไรนะครับ อุ้ยก่อนไป กุญแจ 2 ดอกครบจ้านะครับ ถ้าเผื่อว่าใครมองหารถมือสองนะครับ ที่ประวัติชัดเจนนะครับ แล้วก็เนี่ยแบบเนี้ยคืออุ่นใจแน่นอนว่าถ้าเผื่อว่ากุญแจหลักเราหายนะครับ ก็จะมีสำรองมาให้ใช้ใช่ไหมครับ มาชมเครื่องยนต์ดีกว่านะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 iVTEC นะก็เหมือนเดิมนะครับดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับกับแรงม้าที่ให้มาคือ141แรงม้านะครับแรงพอสมควรเลยนะครับแล้วก็สำคัญเนี่ย มาดูแลง่ายนะครับคันนี้มันไม่มีเทอร์โบไงเครื่องไม่ร้อนมากไม่ heat เกินไปใช่ไหมครับแถมยังเป็นบล็อกที่นิยมกันมากๆเลยนะครับส่วนโครงสร้างหลักเป็นอย่างไรนะครับฝากระโปรงแท้ๆเดิมๆนะครับแบบนี้เลยนี่นะครับบาร์โค้ดเลขตัวถังอยู่ครบหมดนะมก.อยู่ครบนะครับคานหน้าคานกลางซ้ายขวานะครับก็อยู่ครบเช่นกันนะครับเป็นหนึ่งคันที่โครงสร้างหลักสวยๆเช่นเคยนะครับอ่ะมาฟังราคาอีกครั้งดีกว่าใครฝันว่าอยากขับรุ่นนี้นะครับวันนี้ไม่ต้องฝันแล้วราคาจับต้องได้แล้วนะครับกับเจ้าตัวน้อง Honda Civic FC โฉม Minor Change 1.8e นะครับมาพร้อมปี 2020 นะครับชุดแต่ง Type R แบบเต็มระบบนะกับราคาเพียง 599,000 บาทเท่านั้นนะครับก็ได้เป็นเจ้าของเรียบร้อยนะครับแถมออกรถไม่ยากเพียงบาทเดียวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็บัตรประชาชนนะครับใบเดียวก็สามารถซื้อได้นะวันนี้นะไม่ยากเลยนะครับเซ็นวันนี้พรุ่งนี้ผ่านสามารถรับรถได้เลยด้วยนะและอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายและสุดซื้อน้ำตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน